ข่าวดีบัตรคนจนเฮมติคณะรัฐมนตรี 27 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2565 เพิ่มวงเงินบัตรคนจนเป็นของขวัญปีใหม่แจกเงินเพิ่มให้บัตรคนจนอีกคนละ200 บาทเริ่มใช้ได้มกราคมปี 66 รวมรับทั้งเดือนกดเงินสดได้ 2,715 บาทได้ค่าอะไรบ้างใครมีสิทธิ์ได้บ้างบอกรายละเอียดให้ชัดเจนในคลิปฟรีประกันอุบัติเหตุ 100,000 บาทไม่มีคนละครึ่งเฟส 6 และนี่ก็เป็นข่าวดีที่ผมจะมาแจ้งให้ท่านได้รับชมกันในวันนี้ วันนี้คือวันอังคารที่ 27 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2565 มีมติคณะรัฐมนตรีออกมาในหลายๆเรื่องและหนึ่งในประเด็นที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือการแจกเงินของขวัญปีใหม่ให้กับกลุ่มเปราะบางคนละครึ่งและบัตรคนจนซึ่งกลุ่มคนละครึ่งและกลุ่มผู้ที่ได้รับเงินผ่านบัตรประจำตัวประชาชนวันนี้ไม่มีมติคณะรัฐมนตรีแจกเงินให้แต่อย่างใดแต่สำหรับกลุ่มที่ เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ได้รับเงินเพิ่มเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่โดยการแจกเงินนี้จะแจกเพิ่มให้กับกลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกคนอีกคนละ200 บาทซึ่งสามารถใช้งานได้เดือนมกราคมเป็นต้นไปรวมทั้งเดือน 2,715 บาทและมีวงเงินกดเงินสดได้สรุปให้ฟัง เดือนมกราคม สิ่งที่ท่านจะได้ผ่านบัตรคนจนรวมของขวัญปีใหม่แล้ววันที่ 1 มกราคมรายการที่ 1 บัตรคนจน รัฐโอนเงินเข้าบัตรคนจนให้รายการที่ 1 500 บาทเป็นในส่วนของวงเงินขึ้นรถเมล์และรถไฟฟ้า500 บาทรายการที่ 2 ของบัตรคนจนวันที่ 1 มกราคมได้อีก500 บาทเป็นในส่วนของวงเงินขึ้นรถบขส.เดินทางออกต่างจังหวัด รายการที่ 3 ของบัตรคนจนวันที่ 1 มกราคมเป็นในส่วนของวงเงินขึ้นรถไฟ เดินทางออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพก็ได้สำหรับวงเงินที่นำไปขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้า รถบขส.รถไฟท่านสามารถขึ้นได้ตลอดทั้งเดือนโดยได้รับสิทธิ์อย่างละ500 บาทในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ถ้าใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนและต้องการเดินทางออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพก็สามารถใช้งานบัตรคนจนโดยนำบัตรคนจนไปให้พนักงานจำหน่ายตั๋วตัดยอดเงินออกจากบัตรสมมติซื้อตั๋วจำนวน200 บาทสิทธิ์ที่ท่านได้ 500 ทางพนักงานก็จะตัด ค่าตั๋วออกไปนะครับจำนวน200ก็จะยังคงเหลืออยู่300ไว้ใช้ในเดือน นั้นๆนะครับจนกว่าจะสิ้นเดือนได้แต่ถ้าใช้หมดก่อนก็จะต้องเป็นผู้จ่ายเงินเพิ่มนะครับ และต่อไปนะครับรายการที่4ของบัตรคนจน วันที่1มกราคมรัฐมีการโอนเงินสดเข้าบัตรคนจนให้อีก100บาทเป็นในส่วนของวงเงินส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มสมมุติท่านซื้อก๊าซหุงต้ม400บาทท่านนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนไปให้กับพนักงาน ขายก๊าซเขาจะตัดเงินออกไป100เท่ากับว่าท่านจ่ายเงินสดเพิ่มอีก300บาทนะครับวันที่1รายการที่5ของบัตรคนจน ถ้าใครที่เคยได้รับเงินเข้าบัตรคนจนทุกเดือนไว้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคก่อนหน้านี้เดือนละ200บาทวันที่1รัฐจะมีการเพิ่มวงเงินให้อีก200รวมเป็นใครที่เคยได้รับเดิม200บวกอีก200ใหม่ก็เท่ากับว่าวันที่1มกราคมได้เท่ากับ400บาทและถ้าใครที่ เคย ได้รับวงเงิน300บาทเดิมทุกเดือนวันที่1มกราคมรัฐจะมีการเพิ่มให้อีก200รวมเป็น500เท่ากับว่ารายการที่5คนที่เคยได้รับ200เดิมบวกอีก200เป็น400รายการที่6ใครที่เคยได้รับเดือนละ300บวกของใหม่อีก200รวมเป็น500ไว้ซื้อสินค้าอุปโภคและบริโภคนะครับสรุปเงินที่เข้าวันที่1มกราคมขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้า500รถบขส500รถไฟ500ส่วนลดก๊าซหุงต้ม100เงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเดิม200ใหม่200รวมเป็น400เดิม300ใหม่200รวมเป็น500วันที่1ไม่สามารถกดเงินสดได้นะครับไว้ใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์ที่รัฐกำหนด วันที่18เดือนมกราคมรัฐโอนเงินสดเข้าบัตรคนจนกดเงินสดได้ผ่านบัตรคนจนที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยรายการที่1วงเงินคืนค่าน้ำประปา100บาท รายการที่2วงเงินคืนค่าไฟ315บาทแต่ท่านจะต้องเคยลงทะเบียนผ่านการประปานครหลวงการประปาส่วนภูมิภาคก่อนและรวมไปถึงการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วเท่านั้นนะครับผมและหลังจากนั้นนะครับ ท่านชำระเงินค่าไฟไปแล้วรัฐจะมีการโอนเงินสดเข้าให้ทุกวันที่18ของเดือนและเดือนมกราคมวันที่18ก็ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับโดยหลักเกณฑ์บ้านท่านครัวเรือนท่านจะต้องใช้น้ำไม่เกิน315บาทได้รับคืน100ใช้ไฟไม่เกิน315บาทได้รับคืน315บาทแต่ไม่เกินตามบิลค่าไฟที่จ่ายจริงนะครับต่อไปบัตรคนจนวันที่22มกราคมรัฐจะมีการโอนให้อีก200บาทเป็นในส่วนของกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรคนจนและ มีบัตรประจำตัวผู้พิการถ้ามีบัตรประจำตัวผู้พิการอย่างเดียวไม่ได้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีทั้ง2บัตรนะครับผมและเงินที่เข้าให้วันที่22มกราคมก็สามารถเบิกถอนเงินสดได้ผ่านบัตรคนจนที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยนะครับและนั่นก็เป็นข่าวดีมติคณะรัฐมนตรีที่มีการเพิ่มวงเงินให้เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่นะครับผม ประกันอุบัติเหตุฟรี 100,000 บาทวันนี้นะครับเช่นเดียวกัน27ธันวาคมปี65รัฐมี การอนุมัติในหลายๆโครงการและหนึ่งในนั้นก็คือประกันอุบัติเหตุกลุ่ม Micro Insurance ให้ฟรี 100,000 บาทสำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่มกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองทั่วประเทศไทยให้ ประกันหลังจากลงทะเบียนแล้วคนละ 100,000 บาทรวมไปถึงประกันอุบัติเหตุด้วยนะครับผม ประกัน เริ่มทำได้ตั้งแต่ 25 ถึง 31 ธันวาคมนะครับการลงทะเบียนได้ที่กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองนะครับผมและรายละเอียดการลงทะเบียนหรือจุดรับลงทะเบียนถ้ามีข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมหรือหาช่องทางลงทะเบียนแบบง่ายๆมาให้ท่านได้ผมจะรีบนำมาฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับผมกลุ่มคนละครึ่งและกลุ่มผู้ที่เคยได้รับเงินผ่านบัตรประจำตัวประชาชนก่อนหน้านี้วันนี้มติคณะรัฐมนตรี 27 ธันวาคมไม่มีการแจกเงินให้ ไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่งและโครงการแจกเงินเข้าบัตรประจำตัวประชาชนนะครับผมอย่างไรแล้ววันนี้นะครับสรุปแบบคร่าวๆและได้ใจความมากที่สุดนั่นก็คือจะมีการแจกเงินนะครับเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับกลุ่มบัตรคนจนเพิ่มอีก200บาทและ เมื่อรวมเงินทั้งหมดที่ได้รับตลอดทั้งเดือนก็จะได้ 2,715 บาทกดเงินสดได้วันที่18และ22ธันวาคมขออภัยครับมกราคม66นะครับผมฟรีประกันอุบัติเหตุ 100,000 บาทนะครับในกลุ่มของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองนะครับเริ่ม ลงทะเบียน 25-31 ธันวาคมนี้เป็นต้นไปนะครับผมก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะครับที่ กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองนะครับและคนละครึ่งเฟส6ไม่มีแล้วนะครับขออภัยและขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับรวมไปถึงกลุ่มที่ได้รับเงินผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนะครับและนี่ก็เป็นข่าวดีที่ผมได้นำมาฝากในวันนี้นะครับผมถ้าชอบข่าวจริง เรื่องจริงไม่ใช่ข่าวลือไม่ใช่ข่าวปล่อยไม่ใช่เขาเล่ามาเขาเว้ามาเขาบอกมาท่านเพียงแต่กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนแค่นี้เองครับง่ายๆก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่ดีและมีประโยชน์และที่สำคัญที่สุดเป็นเรื่องจริงนะครับย้ำถ้าใครชอบเรื่องจริงกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนแต่ถ้าใครที่ไม่ชอบเรื่องจริงก็ไม่เป็นไรครับผมวันนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ